สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะสำหรับวันนี้คุณครูโมจะพาเด็กๆวาดรูปสามอย่างนะคะ เป็นผลไม้สามอย่างที่วาดจากรูปวงกลมนะคะ พร้อมหรือยังคะอ่าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พร้อมแล้วเรามาวาดภาพแรกกันก่อนนะคะ ภาพแรกรูปส้มค่ะ จากวงกลมนะคะอ่าเด็กๆก็ใช้ดินสอวาดเลย กลมๆอย่างนี้นะคะ วาดไว้เลยสามวงกลมนะ อย่างนี้เลยนะคะสามนะคะ รูปแรกส้มกลม แล้วเราก็ต่อก้านส้มขึ้นไปทำใบให้มันหนึ่งอันก็ได้ หรือจะบางคนจะสองใบก็ได้ เสร็จแล้วค่ะส้มนะ ง่ายๆ ต่อไปมังคุดนะคะ ใส่ก้านให้มันก่อน ง่ายๆเลย นี่อยากอยากแค่นี้คุณครูโมก็รู้แล้วว่าเป็นมังคุดนะคะ ต่อไปลูกที่สามเราจะวาดรูปเดี่ยวๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเราวาดเก่งแล้วเราค่อยไปวาดเป็นช่อนะคะ อันนี้เงาะนะคะ เงาะทำขนเงาะอย่างนี้เลย ง่ายไหมคะเด็กๆ ง่าย เด็กๆตอบว่าง่ายนะคะ พอแล้ว เสร็จแล้วเราระบายสีค่ะ ระบายสีได้เลย ส้มก็จะใบสีเขียว ถ้าตรงตรงไหนที่เป็นสีเขียวเราระบายพร้อมกันไปเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะอ่ะส้มเราก็จะใช้สีส้มนะคะเกลี่ยให้สวยๆกว่าของคุณครูโมเลยนะคะ เกลี่ยอย่าให้เห็นสีขาวนะ ต่อไปมังคุด เปลือกเป็นสี นี่ไปแล้วมังคุดเราจะใช้เป็นสีม่วงนะคะ อันนี้พื้นฐานง่ายๆในการวาดรูประดับอนุบาลหนึ่งนะคะ เด็กๆวาดให้สวยของคุณครูโมเลยนะ อ่า เงาะสีแดงใช่ไหมคะ ขนเงาะก่อน ทำได้เลยรูปเงาะเนี่ยเราก็ระบายได้เลย แค่นี้คุณครูโมก็ดูออกแล้วว่าเป็นรูปส้มรูปมังคุดรูปเงาะนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราขึ้นในระดับชั้นที่สูงขึ้นอย่างเช่น พอขึ้นอนุบาลสองเด็กๆก็จะได้วาดอ่ารูปเก่งๆได้หลายรูปแล้วก็จะสวยขึ้นด้วยนะคะ อันนี้เป็นพื้นฐานเบื้องต้นง่ายๆในการวาดรูปง่ายๆนะคะสำหรับเด็กอนุบาลหนึ่งโอเค เสร็จแล้วค่ะ แล้วอย่าลืมส่งผลงานลงมาในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะเด็กๆสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ